ท่านประธานที่เคารพดิฉันวรรณวิภาไม้สนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงาน ท่านประธานคะ ในขณะที่พี่น้องประชาชนกำลังได้รับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส คนตกงานมหาศาล โรงงานปิดไปแล้วไม่รู้กี่แห่ง ร้านค้าร้านอาหารก็ต้องปิดตัวลงเป็นหมื่นเป็นแสนราย การจัดการเรื่องวัคซีนของรัฐบาลเองก็ยังหาความชัดเจนอะไรไม่ได้ แต่พี่น้องประชาชน ยังคงต้องการมีความหวังค่ะ เพราะพวกเขายังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ยังมีลูกเล็กที่ต้องกินนมและส่งเสียให้เรียนหนังสือ หลายคนมีภาระต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ และอีกหลายคนต้องหวาดผวาเพราะไม่รู้ว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะมาทวงเงินตอนไหน เพราะฉะนั้นงบประมาณปีหกห้าที่พี่น้องประชาชนอยากจะเห็นจึงควรเป็นงบประมาณที่ทำให้พวกเขามีความหวังมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะท่านประธาน สไลด์ถัดไปค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในงบประมาณฉบับนี้คืออะไรรู้ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืองบประมาณด้านสวัสดิการของประชาชนกลับถูกตัดลดงบประมาณลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกองทุนประกันสังคมงบบัตรทองกองทุนการออมกองทุนคุ้มครองเด็กหรือกองทุนผู้สูงอายุ ถูกตัดลงในภาวะที่ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบากที่สุด เปราะบางที่สุดและไร้ความมั่นคงที่สุด สิ่งที่รัฐบาลต้องทำและควรทำเร็วที่สุดก็คือการสร้างหลักประกันให้ประชาชนเยียวยาความบอบช้ำที่ผ่านมา สร้างความมั่นใจว่าถ้าพวกเขาล้มอีกครั้ง รัฐบาลจะประคับประคองไม่ให้เขาเจ็บหนัก และถ้าพวกเขาจะก่อร่างสร้างตัวอีกครั้ง รัฐบาลจะช่วยดูพ่อแม่ลูกหลานของพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้ลงทุนลงแรงทำงานขับเคลื่อนกันได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่การเหยียบย่ำซ้ำเติมด้วยการตัดลดงบสวัสดิการออกแบบที่รัฐบาลชุดนี้ทำอยู่ สไลด์ถัดไปค่ะ ท่านประธานที่เคารพ ถ้าสรุปง่ายๆคือรัฐบาลนี้ตัดงบช่วยคนจนตัดงบช่วยคนป่วยและยังตัดงบแรงงานขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ ที่บอกว่าตัดงบช่วยคนจนก็คือโครงการบัตรสวัสดิการประชารัฐ ถึงแม้จะมีข้อครหาว่าเป็นโครงการที่เอื้อประโยชน์ให้กับพรรคบางพรรคที่ชื่อคล้ายๆกัน และผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการนี้บางคนก็อาจไม่ได้มีฐานะยากจนจริงๆ เพราะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแบบทั่วหน้า แถมยังต้องสูญเสียทรัพยากรมาคัดกรองอีกว่าใครจนใครไม่จน ซึ่งพรรคก้าวไกลเองเนี่ยยืนยันมาตลอดว่าควรเป็นสวัสดิการแบบทั่วหน้า แต่สถานการณ์ตอนนี้สิ่งทุกๆคนได้กันทั่วหน้าก็คือ จนลงกันอย่างทั่วหน้าค่ะ ไอ้ที่จนอยู่แล้วก็ยิ่งจนขึ้นไปอีก คนที่เคยเป็นชนชั้นกลางก็อาจจะกลายเป็นคนจนในไม่ช้า ธนาคารโลกเองก็ประเมินค่ะ ว่าจะมีคนจนเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งล้านห้าแสนคนจากวิกฤตโควิด และโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็เป็นโครงการที่รัฐบาลเองภูมิอกภูมิใจนักหนาไม่ใช่เหรอคะ ว่าจะเป็นโครงการหลักที่ช่วยให้คนเนี่ยหลุดพ้นจากความยากจนได้ แต่การตั้งงบประมาณปีหกห้ากลับพบว่าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกตัดงบเหลือแค่ สามหมื่น ล้านบาท จากที่เคยได้รับเกือบ ห้าหมื่น ล้านในปีหกสี่ รัฐบาลต้องตอบคำถามนะคะว่าเกือบ สองหมื่น ล้านที่หายไปเนี่ยจะมีอะไรหายไปบ้างเงินที่จะเติมลงในบัตรจะหายไปกี่บาทมีรายการอะไรที่ที่ต้องถูกปรับลดหรือจะมีการยึดเอาบัตรที่แจกไปแล้วคืนหรือไม่จะคัดคนออกไปอีกหรือเปล่า และถ้าให้ความหวังประชาชนด้วยการไปรอน้ำบ่อหน้าเช่นเอาส่วนหนึ่งของเงินกู้ห้าแสนล้านมาโปะในส่วนที่ขาด ก็ยิ่งเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะ เพราะสวัสดิการควรที่จะคงเส้นคงวาเพื่อให้ประชาชนสามารถวางแผนชีวิตตัวเองได้ไม่ใช่แค่การสงเคราะห์เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ขอสไลด์ต่อไปด้วยค่ะลำดับต่อมาค่ะท่านประธาน คือตัดงบสวัสดิการแรงงาน และแน่นอนค่ะดิฉันกำลังพูดถึงกองทุนประกันสังคม ที่ถูกปรับลดเงินสมทบถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท คงเหลือแค่เพียง สี่หมื่นสี่พัน ล้าน ลดไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งๆที่ผู้ประกันตนเนี่ยลดลงเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันสอดคล้องกันตรงไหนคะ แบบนี้เรียกว่าจงใจจะเบี้ยวหนี้กันหรือเปล่าคะขอสไลด์ต่อไปด้วยค่ะห้องโสด หนี้ปัจจุบันก็จะเบี้ยวแถมหนี้เก่าก็ยังไม่จ่าย รัฐบาลค้างจ่ายกองทุนประกันสังคมเนี่ย จนถึงตอนนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้วนะคะ แล้วถ้ารัฐยังคงเหนียวหนี้แบบนี้เนี่ยคนที่เสียประโยชน์คือใคร คือผู้ประกันตน ท่านกำลังทำให้ผลประโยชน์ในอนาคตของผู้ประกันตนเนี่ยได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะกองทุนชราภาพ ที่ในอนาคตมีแนวโน้มจะขาดทุนและล้มละลายอยู่แล้ว ก็ยิ่งเร่งให้ถังแตกเร็วขึ้นไปอีก แบบนี้คนที่ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วหวังจะใช้เงินบำนาญในยามเกษียณเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเงินจ่ายให้เขาหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ได้มีการลดเงินประกันสังคมเนี่ยมาแล้วถึงสี่รอบด้วยกันค่ะ ทำให้กองทุนประกันสังคมจัดเก็บเงินสมทบได้ลดลงถึง แปดหมื่นแปดพัน บาท แต่จนถึงตอนนี้เดี๋ยวนี้ดิฉันก็ยังไม่เห็นแผนงานหรือแนวทางในการชดเชยเงินให้กับกองทุนประกันสังคมเลย แถมยังจะมาลดงบประมาณในส่วนสมทบของรัฐบาลลงทำให้เป็นหนี้สะสมเพิ่มขึ้นไปอีก ท่านอย่าลืมนะคะว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยไม่ใช่เงินของรัฐ ไม่ใช่งบประมาณแผ่นดิน แต่เป็นเงินที่ลูกจ้างนายจ้างช่วยกันจ่าย รัฐบาลสมทบนิดหน่อยประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดสมทบแค่นิดเดียวนะคะยังจะเหนียวหนี้ไม่ยอมจ่ายเงินคืนเข้ากองทุนอีกรวมกับที่หักลดงบในปีหกห้าแล้วเนี่ยปาไปเกือบแสนล้านแล้วนะคะที่รัฐติดหนี้ผู้ประกันตนอยู่ เรื่องนี้ดิฉันเองก็ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง แสดงว่าไม่ได้เข้าหูกันเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานทราบหรือไม่คะว่า เพียงสามเดือนแรกของปีหกสี่นะคะมีคนว่างงานถึง เจ็ดแสนหกหมื่น คน และเลขาธิการสภาพัฒน์เองก็เพิ่งให้ข้อมูลว่าในปีนี้ แรงงานในกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ย อาจตกงานมากขึ้น และถูกลดชั่วโมงการทำงานลง ที่สำคัญก็คือเราอาจมีตำแหน่งงานไม่พอที่จะรองรับนักศึกษาจบใหม่อีกประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น คน และนั่นเท่ากับว่าเราจะมีจำนวนคนว่างงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้พี่น้องประชาชนแทบจะไม่มีความรู้สึกมั่นคงใดๆในชีวิตหลงเหลืออยู่แล้วนะคะ แล้วเรายังจะไปตอกย้ำความรู้สึกนี้ให้กับผู้ประกันตนอีกอย่างนั้นเหรอคะ สไลด์ถัดไปค่ะ สวัสดิการตัวต่อไปที่จะพูดก็คือสวัสดิการคนป่วย ย้อนหลังนะคะอันนี้สไลด์เลื่อนไปแล้ว อย่างงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ก็ถูกลดงบประมาณลงไปอีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาททั้งทั้งที่สปสช.คาดการว่าปีหกสี่ จะมีผู้มีสิทธิ์ใช้บัตรทองเพิ่มขึ้นประมาณปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คน และจากภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยทำให้มีประชาชนอีกหลายคนต้องกลายเป็นผู้ว่างงานตกงาน และท้ายที่สุดเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะถูกย้ายมาใช้สิทธิ์บัตรทอง แต่กลับกลายเป็นว่ากองทุนบัตรทองกลับได้รับงบประมาณลดลงเกือบ สองพัน ล้านบาท ท่านกล้าการันตีหรือไม่คะว่างบที่ถูกตัดไปเนี่ย จะไม่กระทบกับการบริการสาธารณสุขที่ประชาชนจะได้รับ กองทุนบัตรทองมีบทบาทสำคัญมากโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้ ค่าตรวจโควิดฟรีเราก็เบิกงบจากบัตรทองได้ ค่ารักษาโควิดฟรีก็เบิกจากงบบัตรทอง หรือท่านคิดว่าโควิดจะสูญพันธุ์ภายในปีหกห้าคะถึงได้กล้าตัดงบในส่วนนี้ สำหรับคนที่เจ็บป่วย บัตรทองคือที่พึ่ง คือความหวังเดียวในยามเจ็บไข้ได้ป่วยของพวกเขานะคะ และดิฉันก็อยากให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยได้รับสวัสดิการเป็นบัตรทองดูบ้างค่ะ จะได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศต้องเผชิญกับอะไรบ้าง เท่านั้นไม่พอค่ะ มาดูเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันต่อ เบี้ยผู้สูงอายุปีหกห้าตั้งงบไว้ราวๆ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีหกสี่ประมาณ สามพัน ล้าน แม้ว่างบประมาณผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้น แต่มันก็เพิ่มจากจำนวนผู้สูงอายุที่มีมากขึ้น ไม่ได้มาจากการปรับเพิ่มเบี้ยสูงอายุแต่อย่างใด ท่านประธานคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบบันไดเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะคะจนถึงตอนนี้สิบปีเข้าไปแล้ว ค่าครองชีพขึ้นไปถึงไหนตอนไหนแล้วก็ยังจ่ายเริ่มต้นที่หกร้อย ดิฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วค่ะที่เราควรต้องปรับเบี้ยยังชีพให้กลายเป็นระบบบำนาญในอัตราที่เท่าเทียมกัน และมากพอที่จะดำรงชีวิตได้จริงเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ หลายพรรคการเมืองรวมถึงภาคประชาสังคมพยายามผลักดันให้รัฐบาลเปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เป็นบำนาญถ้วนหน้าเท่าเทียม สามพัน บาท เพื่อให้เพียงพอต่อการดำรงชีพยื่นไปมากถึงห้าฉบับนะคะ แต่ท่านนายกก็ใช้อำนาจปัดตกมันทุกฉบับ ถึงไม่ได้นำเข้ามาพิจารณาในสภาหนึ่งในนั้นมีฉบับของภาคประชาชนที่มีการแนบรายชื่อมากถึงจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสี่ รายชื่อ แต่ก็ยังถูกท่านนายกปัดตกไปโดยไม่แยแส เรื่องนี้เป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกจริงๆค่ะ เพราะพรรคพลังประชารัฐเองที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ได้หาเสียงเอาไว้ว่า จะปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทให้เท่ากันทุกช่วงวัย ตั้งแต่เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา หกสอง จนงบประมาณปี หกห้า เข้าสภาแล้วนะคะ ยังมองไม่เห็นวี่แวว ไม่รู้ว่าท่านนายกลืมหรือจงใจที่จะไม่ทำตามกันแน่ แล้วก็ไม่ต้องมาถามนะคะว่าถ้าถามจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ เพราะถ้าทำตามที่หาเสียงไว้ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้า ตอนนี้เรามีผู้สูงอายุเกือบเกือบ สิบสอง ล้านคน จะเพิ่มงบประมาณอีกเพียง เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท มันไม่ได้มากมายอะไรเลยค่ะหากเทียบกับงบประมาณอื่นๆที่ใช้จ่ายไปอย่างไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล สำหรับงบดูแลเด็ก ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะ ปีนี้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะคะว่าท่านจะได้รับหรือเปล่าเพราะถึงเพิ่มแต่ก็ยังไม่ถ้วนหน้าอยู่ดี เนื่องจากงบประมาณตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ล้านเนี่ยปรับเพิ่มจากปี หกสี่ สามพันห้าร้อย ล้านบาท ครอบคลุมเด็กเพียงแค่ สองล้านสามแสนคน